สนับสนุนโดยสีมาครีม Lotus Impression
โอ้โห พันนี้ก็สวย นั่นแน่รอตไวเลอร์ ชิวาว่า แต่ว่าถ้า เลี้ยงเยอะกว่านี้ก็ไม่ไหวแล้วที่บ้านก็เต็มไปหมดอะ
โอ้โห หมานี่น่ารักมากแล้วครับ
อ๋อใช่ครับเอ้ย คุณคนที่ชอบเก็บหมาไปเลี้ยงที่บ้านใช่ไหมครับ
โอ้ใช่ครับผมเองครับ
โอ้โหคุณนี่เป็นคนดีจริงๆนะฮะ
ผมก็เห็นหมาเนี่ยผมสงสาร ผมก็เก็บหมาป่วยหมาเจ็บหมาข้างถนนผมเก็บหมดแล้วครับ
แต่เจอคุณก็ดีแล้วครับ พอดีที่บ้านผมเนี่ยหมามันออกลูกตั้ง6-7 ตัว ไอ้คันจะเลี้ยงไว้ค่าใช้จ่ายมันก็สูงเลี้ยงไม่ไหวกะว่าถ้าเจอใครชอบหมานะผมจะยกให้หมดเลย
เอาเหรอโอ้โหถ้าคุณเลี้ยงไม่ไหวเนี่ยยกให้ผมละครับผมรับได้หมดครับ
ถ้าอย่างนั้นดีนะครับ นี่นะฮะเดี๋ยวไปรับหมาผมเนี่ยตามที่อยู่นี่เลย
ไปรับเลยนะ
ตามที่อยู่นี่เลยเดี๋ยวไงผมโทรบอกลูกชายผม
ผมไปเอาได้แล้วนะ
ได้เลยเดี๋ยวนี้ได้เลยฮะ
กี่ตัวก็ได้เอาหมดเลยนะ
ทั้งหมดเลยครับ
ว้าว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 
โอ้โหนะฮะ ไปได้เลยครับ ฮัลโหลลูกเอกอะลูก เดี๋ยวจะมีชาวต่างชาตินะลูกนะสูงๆอ่ะผมยาวๆ ไปรับหมา
คุณ
มีอะไรครับ
คุณรู้ไหมว่าทำไมเขาถึงชอบหมา
เอาก็เขาเป็นคนชอบเลี้ยงหมาเลยฮะ
เขาไม่ได้เอาไปเลี้ยงนะคะ
เอาไปทำอะไรอะครับ
เขาเอาไปกินค่ะ
ไอ้ดุกดิกลูกพ่อแล้วทำไมเพิ่งมาบอกโอ้โห
ก่อนบ่ายคลายเครียด สนับสนุนโดยยาวีกิฟยาแผนโบราณผลิตจากสมุนไพรธรรมชาติ สบู่ใสโรเมต
แอบแมวลูกทำอย่างนี้สิจ๊ะ
ครับแม่
จะเป็นรูปหัวใจ
จิกลงไปฮะ
เป็นหัวใจจิกเข้าไปตรงนี้ลูก
พร้อม1 2 3
จิกค่ะจิก
นี่อะไรเนี่ย
ไม่รู้
ตายแล้วอุตส่าห์มาเกาหลีเมื่อกี้ไปห้องน้ำมีคนจะมาทักแม่
ทักว่าไง
คุณนายโฮ
เรียบร้อยไหมครับ
เรียบร้อยนะ
เรียบร้อยแล้วค่ะ
อาทิตย์แล้วเชิญทางนู้นเลยนะครับเชิญทางนู้นเลยนะครับ
เอาหมดเวลาแล้วคุณ
หมดเวลาถ่ายแล้วครับ
ดี
โอ้ดีดีดีเดี๋ยวให้
เดี๋ยว
เดี๋ยวจากตรงนี้แล้วพวกเราต้องไปเที่ยวตรงไหนต่อคะ
คนอื่นบ้าง
ก็เดี๋ยวจะพาไปอีกที่หนึ่ง
ทางไหนครับ
นะทางนู้นนะฮะทางนู้น
ไปพวกเราไปเตรียมตัว
แล้วเราไปทางโน้นกันโอเคไป
ครับผม เชิญ
แล้วไกด์จะตามไปตอนไหนฮะ
อะไรอะอะไรลงมาทำไมครับ
คุณไปเกี่ยวผ้าคุณไปเกี่ยวตัวหุ่นนะครับ
ผ้าใครกูไม่มีผ้า
อยู่ตรงไหนมุมไหน
คุณถอยมานี่ก่อนครับถอยมานี่ก่อนถอยมานี่ก่อนดูมือผมไม่ดีนะครับเดี๋ยวพวกเราทั้งหมดนะฮะเดี๋ยวจะเดินไปตรงนู้นครับ
ฮะ ครับ โอเคเดี๋ยวเราไปตรงโน้น
ไป
ครับผม
งั้นเราไปตรงโน้นกันเลย
ครับผมใช่
แล้วคุณตามมาเร็วๆนะอ้าว
อะไร
ไม่ใช่คุณตาลาย
เดี๋ยวจะเอาไปเก็บแล้วครับเพราะว่ายืนตรงนี้ไม่ได้
หมดเวลา
เดี๋ยวนกเนึกมันมาขี้ใส่ นะครับ
แล้วคุณทำไมหุ่นไปแนบเลยเดือดขึ้นไปเร็วๆอย่างนี้
จะมีพนักงานใช้กดรีโมทอยู่ครับ
อ๋อ
นี่ถามสั้นๆจริงๆเถอะ
ครับ
หลอกพวกเราใช่ไหม
หลอกครับ
เรื่องอะไรเมื่อไหร่ตอนนี้บอกตรงหิวแม่หิว
ก็นั่นน่ะสินี่คุณเป็นคนบอกเองไม่ใช่เหรอว่าบริการอาหาร3 มื้อ
ถึงเวลาทานแล้วเหรอเนี่ย
หิวมาก
อ้าวเปิดเมนู
ไอ้ยะตายแล้วถึงเวลาทานอาหารกันแล้วอาหารที่ตกลงกันไว้ครบ3 มื้อ
ค่ะ
ข้าวกับข้าว
อะ
ขนมหวาน
ได้
น้ำดื่ม
ถูกต้อง
เตรียมพร้อมแล้วไอ้แกที่
แล้วนั่ง
อมปะ
อาจจะไปจับ
อมปะจะปะจิปะชูเน
และ ขอโทษและมันพูดไทยได้
อ๋อ
อาหารและเครื่องดื่ม
เรียบร้อย
แล้วที่นั่งกินอ่ะ
ที่นั่งกิน
ครับผมโต๊ะอาหาร
เชิญทางนี้เลยครับเชิญทางนี้เลยครับทางนี้เลยครับเชิญทางนี้เลยตรงนี้เลยครับเก้าอี้ไม่มีนะครับนั่งกับหญ้านะครับ
ไหนครับไหน เท่าไหร่ครับ ไหน
เกาหลีเนี่ยนะครับเป็นประเทศที่อนุรักษ์ประเทศมากเลยนะครับเขาห้ามให้เอาอะไรมาเกะกะในสวนสาธารณะเขาทำไว้ให้ดูสวยงามเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าเอาสิ่งอะไรมากีดขวางเนี่ยทัศนียภาพมันจะไม่สวย
ใช่ค่ะ
งั้นก็ต้องนั่งกินกับพื้น
นั่งกินกับพื้น
ใช่ค่ะไม่ดีค่ะ
ไม่นั่ง
ดีแล้วค่ะเพราะว่าชาวเกาหลีนะคะนิยมกินข้าวต้องนั่งกับญาติผู้ใหญ่
ใช่ครับ
อะไรญาติผู้ใหญ่
นั่งกับย่า
นะ
อาหารค่ะ
คือว่าฉันจะต้อง
เฮ้ย ไอ้ไก่
เฮ้ยอะไรเนี่ยอะไร
นี่หน้าคุ้นๆเหมือนอยู่เมืองไทยที่ร้านอาหารตามสั่งอะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ค่ะคนเกาหลีกับคนไทยเนี่ยอยู่ใกล้กันน่าจะคล้ายๆกันตอนแรกเขามาก็หน้าเหมือนเราแต่มาอยู่นานแล้วหิมะกัดหน้าค่ะ
เหรอ เนี่ยฉันจำไม่ผิดไอ้ตัวผู้ชายในหน้าเหมือนหมาชาไปเนี่ย
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่ครับ
อันยองอันยอง
นายทำหน้าย่นดิ นั่นไง
อันยองอาเซโย
เรามีอาหารอะไรบ้างอ่ะ
อะไรอ่ะ
ก็ครบเลยนะฮะข้าวกับแล้วก็น้ำดื่มแล้วก็ของหวานนะครับเชิญครับ
เอาเชิญดิเชิญ
มาแบ่งกัน
เสิร์ฟ
คนละชุดค่ะ
ก็ อันนี้ไป
ครับ
ของผมขอบคุณครับ นี่เธอเอาไป
เรียบร้อยเชิญทานตามสบายนะครับ
แบ่งกัน
จะทานได้ยังไงดูเหมือนข้าวที่ไปถวายศาลพระภูมินะเนี่ย
อะไรเนี่ยนี่
คุณนายเป็นอะไรเนี่ยฮะ
แล้วนี่อะไรเนี่ยอะไร มันนิดเดียวมันน้อยจังอะ
แล้วครบ ก็กินอย่างนี้สิครับคุณมีตั้ง3
มันครบตรงไหน
มื้อ
ไหนสามมื้อสามอย่างอาหาร
นี่ฮะนี่อะไรอ่ะ
ข้าว
ข้าว
นี่ข้าวแล้วเนี่ย
กับ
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 แล้วไอ้ก้อนๆนี่มันอะไรอะคะ
เนี่ย
ก้อนๆก็น้ำตาลก้อนเนี่ยครับ น้ำตาลก้อนก็คือของหวาน แล้วนี่ฮะ
นี่ข้าวนี่หวาน
น้ำดื่มครบไหมครับข้าวกับข้าวของหวานน้ำดื่มครบแล้วคุณจะโวยวายทำไมล่ะครับ
น้ำ
เชิญเลยครับนี่ครับช้อนของหวานร่วงครับ
โอ้ย
ลูก
มันของเมืองไทย
แค่นี้มันจะไปอิ่มอะไรอ่ะมันมีอะไรเพิ่มมากกว่านี้ไหม
ถ้าอย่างนั้นไม่อิ่มนะคะเรามีอาหารขึ้นชื่อของเกาหลีค่ะเขาเรียกว่าพูโกกินะคะหรือว่าหมูย่างเกาหลี
พูโกกิ เอาอย่างนั้นดีกว่าครับ
ดีกว่าใช่ไหมคะ
ครับ
อ่ะอมปะอมมะเอ็นเซอร์อุชิโกโอชิวเน่ ไอจะบากา ไอ้อะ
หมูย่างเกาหลี เชิญครับมาแล้วครับ
โอชิโกเนะจ้ะ
นี่ครับหมูย่าง
เฮ้ยนี่มันอะไรเนี่ย
อะไรวะเนี่ย
หมูย่างเกาหลีเจ้า
เจ้าแล้ว
หมูย่างเกาหลีบ้าอะไร นี่ข้าวเหนียวหมูปิ้งบ้านเราชัดเลย
เออไม่ใช่ไม่ใช่นี่มันหมูย่างเกาหลีเจ้า
เฮ้ยเนี่ยเมืองไทยก็มีซื้อคูปองแล้วก็ไปซื้อตามฟู้ดอ่ะ
อย่ามาหลอกกันเนี่ย
โกหกนี่ว่า
โกหก
ถ้าไม่กินก็เอากลับอ่ะ
กินก็ได้
กินแล้วจ่ายตามมา
จัดการ
จ่ายแล้วจ่ายในทัวร์แล้ว
อยู่ในทัวร์แล้ว
วาง
มา
หนูจะกินก็พูดตามแม่นะลูกนะเสสังมังคลายาจามี
คุณนายไม่ได้ลาข้าวพระ
มันเหมือนกัน
เอาอย่างนี้กินกันไปก่อนนะคะเดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งเดี๋ยวเราจะมีกรุ๊ป
เดี๋ยวแล้วทีนี้มันรู้ตั้งแต่มาเนี่ย ไม่มีกรุ๊ปอื่นเลยมีแต่กรุ๊ปพวกผมเนี่ยไม่เห็นมีชาวต่างชาติประเทศไหนมาเที่ยวเลยอ่ะ
มีสิครับมาเที่ยวเกาหลีเยอะมากเลยนะ
ไม่เห็นสักคนเลย
เขายังไม่ถึงเวลามาสิเขาเดินอยู่แถวนี้แหละครับถ่ายรูปที่ตรงนั้นที่ตรงนี้แต่ทีนี้คุณอยากเจอใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ผมว่าน่าจะได้เวลามาได้แล้วนะครับเอ้ยนั่นคุณยังไงเห็นไหม พูดแล้วก็มาเลย
Hello.
How are you?
Fine, thank you and you?
Okay, thank you. I'm fine. Where are you?
Thank you very much. I'm very pleased to meet you guys anyway.
Okay. I'm going to
Actually, I was running over there on the backside. Nobody was there, so I was thinking these people was here. So
okay, yeah. Okay,
เดี๋ยวคุณขาคุณ
ไอ้วะ
รู้สึกว่าคุณจะสนุกกันอยู่แค่สองคนนะคะ
ยังไงครับ
ก็คือฉันไม่รู้เรื่องนะช่วยแนะนำหน่อยครับเป็นใครมาจากไหน
Hey, you are where you come from?
Yeah, I'm from America. America.
เอาเขาบอกเขาอยู่อเมริกาโอเคอยู่รัฐอะไร
รัชดา
เฮ้ย
อเมริกามีรัชดาเหรอ
มีสิครับประเทศไทยยังมีรัชโยธิน
Yes.
ที่นี่เขามีรัชดาครับ
แนะนำให้รู้จักหน่อยสิฉันเป็นกลุ่มทัวร์คนไทย
Are you what is your name?
Yeah, my name is anyway, but Joey, you know, everybody know.
Oh, Mr. Joey.
Yes, yes.
Okay, thank you. Are you come from Thailand?
Thailand.
Oh, this story from Thailand.
Yes.
Oh, I was very surprised. I was there before like two times anyway. It's a long time anyway.
โอเค
ครับเขาพูดอะไรครับ
ใครได้ช่วยพาไปงงที่อื่นได้ไหม
ฟังออกเขาบอกว่าแผนเป็นกรุ๊ปคนไทยเขาจะขอนั่งดูโชว์ด้วยได้ไหมคะ
ใช่ไหม
Yes, that's what I'm talking about.
โอเค
โอเค
Oh, thank you.
จีนหุนจีนหุนมั่ว
Yeah.
ว้าว้าโอเคพอแล้วพอแล้ว
โอเค you do show.
Oh, yes. Hello. Oh, hi, thank you.
โอ้ยไม่กล้าโดนหรอกอุ้ยดำ
ดำป้าแกสิ
ก่อนบ่ายคลายเครียด ก่อนบ่ายคลายเครี
สนับสนุนโดยพัดลมโอกาวา
You
Yes.
Sit down.
Thank you.
โอเค นี่ลูกบอกเขาสิว่าแม่นะไม่ใช่โซฟา
You นี่หัวแม่ไอ้
No.
Oh, I'm sorry, I'm sorry. Let me sit over here, okay?
นี่
Hello, you can speak Thai?
Guy, yes, a little bit. พูดไทยได้นิดหน่อย
อุ้ยตายพูดไทยได้ด้วย
เหรอ
Yes.
You มาจากประเทศอะไรอ่ะ
อเมริกา
อ๋อ you ไปทำอะไรที่นั่น
ผมไปเรียนด้านการเกษตรที่อเมริกา
ไปเรียนด้านการเกษตร
Yes.
ที่นู่นดินดีไหม
ดีครับ ปลูกอะไรก็งอกงามไปหมด
อ๋อ
ขนาดมะยมนะลูกขนาดนี้
จะเอาโหลที่ไหนดองวะเนี่ย
อย่าหาโหลดองหามีดมาฉับสับก่อน
เออนี่ขอโทษรสชาติเป็นยังไง
หอมหวานน่ารับประทานมาก
เอามาฝากหรือเปล่า
มันกำลังออกดอก
แล้วหลังจากนั้นคุณไปเรียนที่ไหนต่อ
หลังจากนั้นไปเรียนที่สวีเดนอีก 4 ปี
ไปเรียนด้านไหนจ๊ะ
ด้านการเกษตรครับ
โอ้ที่นู่นดินดีไหมล่ะ
ดีดีดีครับ ปลูกอะไรก็งอกงามไปหมด ขนาดทุเรียนหมอนข้างลูกขนาดนี้
เอ๊ะก็มีแต่ทุเรียนหมอนทอง
ประเทศไทยเขาเรียกอะไร
หมอนทอง
สวีเดนเรียกหมอนข้าง
อ๋อ
และแคมนะ
ถูกเลยเรียกไม่เหมือนกัน
รสชาติเป็นยังไง
หอมหวานน่ารับประทานมาก
ว้ายเอามาฝากไหม
มันกำลังออกดอก
แล้วพอจบจากสวีเดน
พอจบจากสวีเดนมาเรียนศึกษาผู้ใหญ่ที่วัดทอง
ไปเรียนอะไรอ่ะ
พอมาเรียนกอไก่ถึงอนกเอี้ยง
มีฮอนกฮูก
อนกฮูก
เออ
หน้าตาเป็นไง
ฮอนกฮูกอ่ะ
Yes.
ตาโตโต
Oh my God.
โอเคเดี๋ยวดูโชว์โอเค
I love to see the show.
เชิญชมโชว์จากเกาหลี คารวะบรรพบุรุษครับ
ไห
ไหว้ผีพ่อผีแม่เขา
เฮ้ยอันนี้อะไรอ่ะ
คารวะผีปู่ผีย่าเชิญชมโชว์
อาริดังงา
ร้องได้ด้วย
ริดังงาราริโย
ไอ้นั่นเขามาย้อมผ้าเหรอ
อาริดังโคเทโรมังมพันนา อาหุริโพริดังอาราริโย โอโห ริดังโคเทโล
ต้องขอประทานอภัยนะครับ คุณแสดงกิริยาอย่างนี้กับคนเกาหลีไม่ได้
ทำไมครับ
นะครับ ต้องให้เกียรติเขาหน่อย นี่เขาเป็นนักแสดงนะครับ คุณจะเอาอะไรไปตีไปทุบเขาได้ยังไงล่ะครับ
The show?
โอเค คุณอย่าไปแตะต้องอะไรนะครับโอเค
Show
one more
Sorry, sorry.
One more time.
อาริดังโคเทโรมังมาพันนา
อา อาลีดัง
นี่ไม่น่าดัง
ดัง
ใส่ก็ไม่ดี ดังได้ไงวะ
ดังดังอาลีดังดัง
มันต้องอะไรอ่ะ
โอวาอาลีอาลีดังเเอาว่ามาเลย
นี่หนุมาน
เอามาลีดัง
โอ้ย นี่คุณไกขา
มีอะไรครับ
นี่มันอะไรที่เขาร้องโดราทางภาคใต้นะเนี่ย
อ๋อประธานโทษยืนตรงนู้นกับแป๊บ มีอะไรเหรอครับ
เขาร้องภาษาใต้บ้านเราเนี่ย
นี่เขาเป็นคนเกาหลี
ใช่ค่ะเป็นคนเกาหลีนะคะ
เห็นไหมเกาหลีไหนบอกเขาไป
เกาหลีใต้สิคะ
เมื่อกี้ผมบอกชัดๆเลยว่าเป็นคนมาจากกรุงโซ
โซไหน
โซเซ่เมื่อกี้เซ่เลย
ยายชุดแดงเนี่ยอะไรเนี่ยกองยาวบ้าป่ะเนี่ย
ทำไมฮะ
ไอ้นี่รับจ้างลำหน้านาคด้วย
คือบางทีมีคนไทยครับอยากมาบวชที่ประเทศเกาหลี
ที่นี่มีการบวชด้วยมีการบวชที่เมืองไทยอยู่เป็นยังไง
โกนหัว
โกนหัว
บวชแล้วโกนแบบนี้
มา แต่ที่นี่ใช้ทอนทีละเส้น
โอ้ คุณไกด์ขาโชว์ชุดนี้ไม่เอาได้ไหมคะ
ครับ ไม่ชอบเหรอครับ
เวียนหัวดูไม่รู้เรื่อง
เสียดายเลยนะฮะจริง ๆ แล้วต่างประเทศมาเนี่ยชอบชมโชว์ชุดนี้มากเลย โดยเฉพาะเนี่ยการระบำอารีดังนี่นะครับ
ผมไม่ชอบ
ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเปลี่ยนให้นะครับ เอ้ยน้องสองคนเดี๋ยวไปเปลี่ยนชุดรอเลย
เอ้ยเดี๋ยวเปลี่ยนชุดอะไร
ออกไปเปลี่ยนชุดใหม่นะฮะรอนักท่องเที่ยวชุดต่อไปเขาจะมาโชว์นะฮะ
ไปก่อนนะจ๊ะ
โอ้มีลายลาด้วย
นี่เขาเป็นการเคารพวิญญาณนักท่องเที่ยวครับผม
นักท่องเที่ยวยังไม่ตาย
เอาอีกทีฮะ อีกทีก็หมด
มันเกิดอะไรขึ้นคะ
หนูจ๋ากลับไปเล่นต่อกันที่บ้าน
ขอบคุณค่ะ
เฮ้ยเอางี้ดีกว่าเราย้ายประเทศกันไหมลูกๆดีครับเราไปเที่ยวประเทศจีนกันไหม
เดี๋ยวๆนี่จะไปเมืองจีนกันแล้วเหรอ
ใช่
จีนเอายังไงดี
โอ้ได้แต่ว่าก่อนที่จะเดินทางไปประเทศจีน เดี๋ยวดื่มน้ำดื่มท่าให้หายเหนื่อยกันก่อนค่อยเดินทางต่อ
เดี๋ยวน้ำอะไรคะ
เป็นน้ำอะไรจ๊ะ
โอป้าโอมา
เดี๋ยวเสิร์ฟนักท่องเที่ยวเลยเอาไปเลย ดื่มกันให้ชื่นฉ่ำใจ
น้ำนี้นะคะเป็นน้ำที่ใครมาเกาหลีก็ต้องกินค่ะเราเรียกกันว่าเจจู
อะไรนะ
เจจู
โซจู
น้ำส้มสายชู
จะกินให้กัดไส้ยังไง
แต่ว่าเป็นน้ำส้มสายชูที่เรามาแกว่งให้โซจูตกตะกอนค่ะพอตกตะกอนแล้ว
โอ้ย
สารส้มอะไรมาสารส้มนี่ถามสั้นๆเลยนะพ่อหนุ่มนะ ที่ทำทุกอย่างเนี่ยหลอกกันใช่ไหม
ครับ ไม่หลอกครับ
หลอกจ้า
เสิร์ฟน้ำให้ลูกทัวร์เรา
เสิร์ฟน้ำค่ะเป็นน้ำเซจู
เชิญเลยครับ
เซจูมาอีกแล้ว
โซจูจริงๆค่ะ
เชิญครับเชิญครับ
ใครมาเกาหลีก็ต้องกินโซจู
ลูกเซจูลูก
เชิญนะครับ
มาพวกเราเดิมเพราะจะได้
เดี๋ยวไปจีนต่อ
ไม่กระหาย
ครับผม
น้ำเนี่ยใส่ยาสลบใช่ไหม
ใช่ครับ อ้าวตื่นกันได้แล้วครับ ตื่นได้แล้วครับ
อ้าวเขามาปลุกเราแล้ว
กระเป๋าตังค์ฉัน
นี่อย่าบอกนะครับว่าที่เราตื่นมานี่คือประเทศจีนนะ
Welcome to China
นี่ จะบ้าหรือเปล่าฉันจะไปเมืองจีนพาฉันมาทำไมชัยนาท
แหม ก็กะจะพามาดูสวนนกที่ชัยนาทแล้ว ไม่ใช่ชัยนาท แต่เป็น ชัยนา
อย่าว่าจะชัยนาทเลยชัยยันรูจมูกเลยเนี่ย
ชัยนาทก็คือประเทศจีนครับบอกเข้าไปว่าชัยนาท
เขาบอกเราว่าตอนนี้เราอยู่ที่ชัยนาท
ตอนนี้ผมพาทุกท่านนะครับลูกทัวร์ทุกท่านมาถึงประเทศจีนแล้วครับ
จริงเหรอ
จริงครับ
จะเชื่อได้ยังไงอ่ะ
เอ้าทำไมไม่เชื่อกันล่ะครับ
มันบรรยากาศมันเหมือนไม่ใช่อ่ะเราวูบวูบเวียนเวียน
มันยังงงๆอยู่
นี่ไงครับลูกทัวร์ทุกท่านเนี่ยนะมาเที่ยวทัวร์ครั้งแรกมากันใหม่ๆก็จะเกิดอาการเขาเรียกว่านั่งเครื่องนานๆแล้วมีอาการ jet lag ครับ
jet lag
jet lag ครับ
แปลว่าอะไร jet lag
jet lag ก็คืองงงสับสนเหนื่อยเพลียสมองยังไม่เข้าที่ยังปรับยังจูนเวลากันไม่ได้
ไม่มันจะเป็นไปได้ไหมเนี่ย
และอาการบ้าๆนี่เมื่อไหร่จะหมดไปจากพวกเราสักทีเนี่ย
โอ้ยสงสัยจะหมดยากแล้วครับคุณเพราะว่าคุณเนี่ยนั่งเครื่องจากประเทศไทยไปลงที่เกาหลีจากเกาหลีต่อมาที่เมืองจีนอย่างเงี้ยโอ้โหมันใช้เวลาแบบว่าฉิวเฉียดมากเลยครับเวลามันกระชั้นชิดเพราะฉะนั้นยังต้องงงกันอีกนานครับ
โอ้ดูในการ
นี่ยังงงอยู่ไหมครับเนี่ย ยังไง
คุณมั่วปะเนี่ย
มั่วได้ยังไงผมไกด์มืออาชีพ เป็นไงครับคุณ
มันก็ยังมึนๆงงๆเหมือนโดนวางยา
ใช่
สรุปวางยาหรือเปล่าคะ
เขาวางครับ